แน่ใจนะว่าเธออยากรู้เรื่องนี้จริงๆ เพราะมันไม่ได้จบแบบที่ใครคาดคิด มันเริ่มขึ้นในดูไบเมืองที่แสงไฟระยิบระยับบดบังความลับทุกอย่างไว้ใต้เงา ลาร่าพยาบาลสาวชาวฟิลิปปินส์วัย ยี่สิบแปด ยืนอยู่ริมหน้าต่างของห้องพักชั้น สามสิบ ในอาคารหรูกลางเมือง ข้างนอกเป็นเสียงรถสปอร์ตที่แล่นฝ่ากลางคืน และกลิ่นน้ำหอมราคาแพงจากถนนด้านล่างลอยขึ้นมาปะทะจมูก เธอกอดอกแน่นรู้สึกถึงแรงสั่นในอกที่ไม่ใช่เพียงเพราะความกลัว เธอกำลังตั้งครรภ์ และพ่อของเด็กในท้องคือชายที่เธอไม่ควรแม้แต่จะเรียกชื่อออกมา ชีคคามานอันราชิต ผู้มีอำนาจมากพอจะเปลี่ยนชีวิตคนได้ในพริบตาเดียว เขาเป็นเจ้าของโรงพยาบาลเอกชนที่ลาร่าทำงานอยู่ ชายผู้มีรอยยิ้มอ่อนโยนแต่ดวงตาเย็นชาอย่างเหล็ก ลาร่ารู้จักเขาครั้งแรกเมื่อปีที่แล้ว ตอนที่เขาเข้ามาตรวจสุขภาพอย่างไม่เป็นทางการในคลินิก วี ไอ พี เขาเรียกเธอว่านางฟ้าในชุดขาว และชอบเรียกเธอมาดูแลส่วนตัวเสมอ เธอรู้ว่ามันผิดแต่เขามีบางอย่างในน้ำเสียงที่ทำให้เธอไม่อาจปฏิเสธ ความสัมพันธ์เริ่มต้นด้วยความลับ และคำสัญญาที่ไม่เคยมีอยู่จริง ตอนนี้ความลับนั้นกำลังเติบโตอยู่ในท้องของเธอ คืนนั้นโทรศัพท์ของเธอสั่น เธอเห็นชื่อของเขาบนหน้าจอ หัวใจเธอเต้นแรงมือเย็นเฉียบ ลาร่าฉันต้องคุยกับเธอตอนนี้ เสียงของเขานิ่งราวกับไม่มีความรู้สึก เธอเงียบไปชั่วขณะก่อนตอบกลับว่าได้ค่ะท่านชีค ในห้องรับรองส่วนตัวของโรงแรมหรูกลิ่นอูดหอมเข้มตลบอบอวน เขานั่งอยู่บนโซฟาหนังสีดำแววตาคมกริบจ้องเธออย่างค้นหา ฉันรู้แล้ว เขากล่าวช้าๆ ลาร่าชะงักมือเธอสั่น รู้เรื่องอะไรคะเสียงเธอสั่นจนแทบไม่ออก เธอกำลังท้องเขาวางแก้วกาแฟลงช้าๆ และเด็กไม่ควรเกิดมาในนามของฉัน ลาร่ารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน แต่ท่านเป็นพ่อของเด็กเธอพูดทั้งน้ำตา เธอจะไม่พูดแบบนั้นอีกเสียงเขาเย็นเยียบเหมือนเหล็กกล้า เขาลุกขึ้นเดินเข้ามาใกล้จนกลิ่นน้ำหอมราคาแพงของเขาคลุ้งในอากาศ พรุ่งนี้เธอจะไปจดทะเบียนแต่งงานกับชายที่ฉันเลือกให้ ลาร่าตกใจสุดขีดเธอถอยหลังจนชนกำแพง ไม่ท่านไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้ เขายิ้มบางๆแต่รอยยิ้มนั้นทำให้เลือดในกายเธอเย็นเฉียบ ฉันมีสิทธิ์ทุกอย่างเธอลืมหรือว่าฉันเป็นใคร ลาร่ากัดริมฝีปากจนเลือดซึม ถ้าเธอไม่ทำฉันจะให้เธอกลับประเทศเดี๋ยวนี้ และไม่มีโรงพยาบาลไหนรับเธออีก เสียงของเขานุ่มแต่ทุกคำเหมือนมีดกรีดลงกลางใจ เธอทรุดนั่งกับพื้นน้ำตาไหลอาบแก้ม ในหัวเธอมีเพียงเสียงหัวใจเต้นแรงกับความกลัวที่แทบหายใจไม่ออก คืนนั้นเธอกลับห้องอย่างไรเธอจำไม่ได้ ไฟในเมืองยังสว่างแต่ในใจเธอมืดสนิท เสียงอาซานยามรุ่งดังแว่วจากมัสยิดใกล้ๆเธอแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ในมือเธอยังถือซองเอกสารที่ชายคนนั้นยัดให้ ข้างในคือสำเนาพาสปอร์ตของชายคนหนึ่งและใบจดทะเบียนสมรสที่ยังไม่ได้ลงชื่อ ชื่อของเขาคืออามัดอับดุลรามานพนักงานในบริษัทส่งของรายเล็กที่เธอไม่เคยรู้จัก เช้าวันรุ่งขึ้นมีชายแปลกหน้ามาเคาะประตูห้องพัก เขายิ้มสุภาพแต่สายตาเต็มไปด้วยความกังวล คุณลาร่าใช่ไหมครับผมอามัดผมได้รับคำสั่งให้พาคุณไปที่สำนักงานทะเบียน ลาร่าพยายามกลืนก้อนสะอื้นลงคอ เธอมองใบหน้าของเขาเห็นเพียงความอับอายและความกลัวไม่ต่างจากตัวเอง ระหว่างนั่งรถไปสายตาของคนในถนนจ้องเข้ามาเหมือนรู้ความลับของเธอ แสงแดดแรงจนแสบตากลิ่นน้ำมันเครื่องและฝุ่นควันเข้มข้นปะปนในอากาศ เธอรู้สึกคลื่นไส้มือเย็นเฉียบ อามัดมองเธอผ่านกระจกผมจำเป็นต้องทำครับถ้าไม่ทำเขาจะฆ่าผม เธอหันมามองทันทีเขาขู่คุณด้วยเหรอ ชายหนุ่มพยักหน้าเบาๆเขาไม่ใช่คนที่ใครกล้าปฏิเสธ คำพูดนั้นทำให้ลาร่ารู้ว่าทุกอย่างใหญ่เกินจะหลบหนีได้แล้ว ในสำนักงานทะเบียนเธอถือปากกาอยู่ในมือ กระดาษตรงหน้าคือเส้นทางใหม่ของชีวิตที่เธอไม่เลือกเอง มือเธอสั่นจนหมึกเลอะ เมื่อชื่อของเธอถูกเขียนลงไปเสียงแฟลชจากโทรศัพท์มือถือดังขึ้นจากมุมห้อง ชายในชุดสูทดำสองคนยืนถ่ายรูปพวกเขาไม่พูดอะไรเพียงส่งสายตาเย็นชา ลาร่าหันมองอามัดเขาก้มหน้าแน่นิ่ง จากนั้นทั้งคู่ถูกพาไปยังห้องเล็กด้านหลัง ภายในห้องมีเพียงโต๊ะไม้หนึ่งตัวและกล้องวงจรปิดติดอยู่ที่มุมเพดาน เจ้าหน้าที่หญิงพูดเสียงเรียบกรุณาจับมือกันเพื่อบันทึกภาพสมรส ลาร่าฝืนยิ้มแต่ในใจเธอแตกเป็นเสียง เมื่อกล้องคลิกเสียงประตูห้องด้านข้างเปิดออก ชายในชุดขาวเดินเข้ามาดวงตาคมและรอยยิ้มเย็นเยียบที่เธอจำได้ขึ้นใจ ชีคามานยืนอยู่ตรงนั้น เขามองเธอด้วยสายตาพึงพอใจก่อนพูดช้าๆดีมากลาร่าตอนนี้เธอเป็นภรรยาของชายอื่นแล้ว เสียงของเขาเหมือนคำตัดสินจากศาลที่ไม่มีทางอุทธรณ์ เด็กในท้องของเธอจะไม่มีใครรู้ว่าเป็นลูกของฉัน เขาเดินออกจากห้องทิ้งกลิ่นน้ำหอมเข้มข้นไว้ในอากาศ ประตูปิดดังปัง ลาร่าทรุดลงกับพื้นมือเธอกุมท้องแน่น อามัดเดินเข้ามาประคองเธอแต่เธอผลักเขาออก ทำไมคุณถึงยอมเธอตะโกนทั้งน้ำตา เขาส่ายหน้าเพราะเขามีรูปถ่ายครอบครัวผมในมือ เสียงของเขาแผ่วเหมือนลมหายใจสุดท้าย ลาร่ารู้ในวินาทีนั้นว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ มีบางอย่างใหญ่กว่าที่เธอเห็น และสิ่งนั้นอาจฆ่าทั้งเธอเด็กในท้องและคนบริสุทธิ์อีกหลายคน เสียงอาซานจากมัสยิดใกล้ๆดังขึ้นอีกครั้ง เธอมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นท้องฟ้าสีแดงส้มยามเย็น ในแสงสุดท้ายของวันเธอเห็นเงาชายคนหนึ่งยืนมองขึ้นมาจากถนน ใบหน้านั้นซ่อนอยู่ใต้ผ้าคลุมสีดำ และในมือของเขาถือโทรศัพท์ที่มีภาพของเธอกับชิคามานในโรงแรมคืนนั้น หัวใจเธอแทบหยุดเต้น ความลับของเธอไม่ได้ปลอดภัยอีกต่อไป และนี่คือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่แท้จริง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นกลางดึกในอพาร์ตเมนต์เก่าชานเมืองดูไบที่ลาร่าย้ายมาอยู่หลังแต่งงานได้ไม่ถึงสัปดาห์ เธอสะดุ้งตื่นใจเต้นแรงมือควานหามือถือที่วางอยู่ข้างเตียง หมายเลขที่ปรากฏบนหน้าจอไม่มีชื่อแต่เธอรู้ดีว่าเป็นใคร ลาร่าเธอทำได้ดีมากเสียงท่านชีคดังผ่านสาย น้ำเสียงของเขานุ่มแต่เย็นเหมือนน้ำแข็ง ตอนนี้เธอต้องอยู่เงียบๆไม่ให้ใครรู้เรื่องเด็กในท้อง เธอเงียบไม่กล้าตอบกลับ ฉันจะส่งคนมาดูแลถ้ามีปัญหาเขาจะจัดการให้ สายถูกตัดไปทันที ลาร่าจับโทรศัพท์แน่นความกลัวแล่นขึ้นจนขนลุก อามัดยังหลับอยู่ข้างๆเสียงหายใจของเขาหนักและสม่ำเสมอ เธอหันไปมองหน้าเขาเห็นเพียงชายที่ตกอยู่ในวังวนเดียวกัน ชีวิตของเขาถูกขู่บังคับไม่ต่างจากเธอ รุ่งเช้าเสียงเรียกจากห้องครัวปลุกเธอขึ้นมาอีกครั้ง อามัดยื่นกาแฟให้พร้อมพูดเบาๆ มีคนมารอข้างล่างบอกว่ามาจากโรงพยาบาลของท่านชีค ลาร่าชะงักมือถือถ้วยไว้แน่น เธอรู้ทันทีว่ามันไม่ใช่เรื่องดี หน้าต่างห้องเปิดอยู่กลิ่นฝุ่นผสมกลิ่นน้ำมันลอยมากับลมทะเลทราย เธอเดินลงไปอย่างระแวดระวัง หน้าตึกมีชายร่างใหญ่ในชุดสูทดำยืนพิงรถ เอส ยู วี สีเงิน เขายกมือไหว้อย่างสุภาพแต่แววตาแข็งกร้าว คุณลาร่าใช่ไหมครับท่านชีคให้ผมมารับไปตรวจสุขภาพ เธอกลืนก้อนแข็งในลำคอตรวจสุขภาพที่ไหนคะ คลินิกส่วนตัวครับท่านสั่งให้ผมพาไปเดี๋ยวนี้ อามัดลงมาตามหลังเธอเห็นเขาพยักหน้าเบาๆราวกับบอกให้ทำตาม ระหว่างทางในรถเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจ ถนนทอดยาวผ่านย่านเศรษฐีบ้านหรูเรียงรายเหมือนภาพในนิตยสาร แต่เบื้องหลังความหรูหรานั้นมีบางสิ่งที่น่ากลัวซ่อนอยู่ รถหยุดหน้าคลินิกหรูสีขาวสะอาดตา กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อคละคลุ้งจนแสบจมูก ชายชุดสูทพาเธอเข้าไปในห้องตรวจที่มีกระจกดำบานใหญ่ แพทย์หญิงคนหนึ่งยิ้มให้แต่แววตาเหมือนถูกบังคับ คุณลาร่านอนลงนะคะเราจะอัลตราซาวด์ดูเด็ก เจลเย็นวาบถูกทาบบนท้องเสียงเครื่องอัลตราซาวด์ดังแผ่ว จอภาพขึ้นเป็นเงาดำขาวของทารกตัวน้อยที่กำลังกระดิกตัว ลาร่ามองภาพนั้นน้ำตาคลอ แพทย์หญิงพูดเสียงเบาเด็กแข็งแรงดีแต่คุณต้องระวังมาก จากนั้นเธอก้มกระซิบใกล้หูอย่าไว้ใจใครที่นี่เลย ลาร่าตกใจเธอจะถามต่อแต่หญิงคนนั้นหันไปทันทีเมื่อชายชุดสูทเดินเข้ามา เสร็จหรือยังครับเขาถามเสียงเรียบ เรียบร้อยค่ะ พวกเขาพาเธอกลับโดยไม่พูดคำใดอีก ระหว่างทางเธอเหลือบเห็นกล้องติดอยู่ที่มุมเพดานของรถ เธอรู้แล้วว่าถูกจับตาทุกฝีก้าว คืนนั้นเธอนอนไม่หลับเสียงลมพัดชนกระจกดังวิว เธอได้ยินเสียงกดโทรศัพท์เบาๆจากห้องน้ำ อามัดกำลังพูดโทรศัพท์เสียงกระซิบของเขาแทบฟังไม่ชัด ใช่ผมทำตามที่สั่งแล้วแต่เธอเริ่มสงสัยผมจะจัดการยังไง หัวใจลาร่าเต้นแรง เขากำลังพูดกับใครท่านชีคหรือใครบางคนที่เธอไม่รู้จัก เช้าวันต่อมาเธอแสร้งทำเป็นปกติทำอาหารเช้า และพูดคุยเล็กน้อย แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความหวาดระแวง เมื่ออามัดออกไปเธอค้นโทรศัพท์ของเขา มีข้อความหนึ่งจากเบอร์ที่ไม่บันทึกไว้ อย่าลืมรายงานทุกการเคลื่อนไหวของเธอ ลาร่ารู้สึกเหมือนโลกพังทลาย เธออยากหนีแต่ไม่รู้จะหนีไปที่ไหน เธอไม่มีพาสปอร์ตไม่มีเงิน และไม่มีใครช่วย ตอนเย็นเธอได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆ เธอเปิดออกเห็นหญิงคนหนึ่งในชุดคลุมดำยืนอยู่ ใบหน้าของเธอถูกปิดด้วยผ้าคลุมฮิญาบ แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความเร่งรีบ คุณคือพยาบาลคนนั้นใช่ไหม เสียงเธอสั่น ใช่ค่ะคุณเป็นใคร หญิงคนนั้นมองซ้ายขวาก่อนยื่นกระดาษแผ่นเล็กให้ ถ้าอยากรอดไปที่ที่อยู่นี้คืนนี้ห้ามบอกใคร ลาร่ารับกระดาษมาแต่พอเงยหน้าขึ้นหญิงคนนั้น ก็เดินหายไปในฝูงคน บนกระดาษมีแค่ตัวอักษรอาหรับเขียนว่า อันซาฟา และตัวเลขห้าหลักเหมือนรหัส เธอไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรแต่สัญชาตญาณบอกให้เชื่อ เมื่อค่ำมาถึงเธอบอกอามัดว่าอยากออกไปซื้อของ เขามองหน้าเธอนิ่งๆแล้วพยักหน้าอย่าไปนาน เธอเดินออกมาในความมืด ถนนเงียบมีเพียงเสียงลมพัดสายกลิ้งไปตามพื้น เธอเรียกรถแท็กซี่และยื่นกระดาษให้คนขับ พาไปที่นี่ได้ไหมคะ ชายขับแท็กซี่หันมามองแล้วนิ่งไปครู่หนึ่ง ที่นี่ไม่ค่อยมีคนไปครับ มันอยู่ใกล้โกดังเก่าริมทะเล ไม่เป็นไรค่ะไปเลย ระหว่างทางเธอเห็นแสงไฟจากตึกระยิบระยับอยู่ไกลๆเหมือนเมืองที่เธอไม่อาจกลับไป ลมหายใจเธอสั้นขึ้นทุกทีที่รถขับออกนอกเขตเมือง กลิ่นน้ำเค็มเริ่มแรงขึ้นเสียงคลื่นซัดเข้าฝั่งได้ยินจากระยะไกล สุดท้ายรถหยุดหน้าคลังสินค้าร้างที่มีป้ายสนิมขึ้น เธอลงจากรถมือกำกระดาษไว้แน่น ภายในมืดและเงียบมีเพียงเสียงน้ำหยดจากเพดาน เธอเดินเข้าไปช้าๆจนเห็นแสงไฟจากมุมหนึ่งของโกดัง มีหญิงในชุดคลุมดำคนนั้นยืนรออยู่ คุณมาแล้ว เธอกล่าวเบาๆ ฉันชื่อไอชาฉันเคยทำงานให้ชีคคามาน ลาร่าจ้องเธอด้วยความตกใจ คุณรู้เรื่องฉันได้ยังไง ไอชาพยักหน้า เขาทำแบบนี้กับผู้หญิงหลายคน หลายคนเหรอ ลาร่าพูดเสียงสั่น ใช่เขาเลือกพยาบาลต่างชาติทำให้ตั้งครรภ์แล้ว ลบตัวตนของพวกเธอทิ้ง ลาร่าหน้าซีดร่างกายสั่น เด็กพวกนั้นล่ะเขาทำอะไรกับพวกเขา ไอชาหลบสายตา ไม่มีใครรู้แน่บางคนหายไปหลังคลอด เงียบชั่วขณะมีเพียงเสียงลมพัดผ่านผ้าใบเก่าๆ คุณต้องหนีคืนนี้ ถ้าอยู่ต่อเขาจะฆ่าคุณแน่ ลาร่ากำลังจะตอบแต่เสียงเครื่องยนต์ดังมาจากนอกโกดัง ไฟหน้ารถหลายคันส่องเข้ามาพร้อมเสียงฝีเท้าหนัก ไอชาคว้ามือเธอเร็วเข้าทางนี้ ทั้งคู่วิ่งผ่านประตูเหล็กด้านหลังออกไปในความมืด เสียงคนตะโกนตามมาจับพวกมันไว้ ลาร่าหอบหายใจจนแทบขาดใจรองเท้าของเธอเปื้อนโคลน เธอมองเห็นท่าเรือร้างอยู่ข้างหน้า แสงจากเรือเล็กลำหนึ่งกระพริบอยู่ไกลๆ ไอชาพูดเร็วขึ้นเรือลำนั้นเดี๋ยวฉันตามไป ลาร่าวิ่งสุดแรงเสียงคลื่นกระแทกฝั่งดังสนั่น ทันใดนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด เธอหันกลับไปเห็นไอชาล้มลงกับพื้น เลือดไหลซึมจากหน้าอก ชายในชุดสูทดำยืนถือปืนอยู่ห่างออกไปไม่กี่เมตร ลาร่ากรีดร้องน้ำตาไหลพราก แต่เธอไม่มีเวลาเธอต้องหนี เธอกระโดดขึ้นเรือเครื่องยนต์สตาร์ทติดในทันที เรือแล่นออกจากฝั่งในความมืด ลมแรงพัดผ่านหน้ากลิ่นน้ำเค็มแสบจมูก เธอก้มมองกระดาษที่ไอชาให้ ข้างหลังมีข้อความเขียนด้วยหมึกเล็กๆว่า มีคนในโรงพยาบาลจะช่วยเธอเขารู้ความจริงทั้งหมด เรือแล่นลับแสงไฟเมืองดูไบ และในเงามืดของทะเลทรายเสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าเธอสั่นขึ้นอีกครั้ง ชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอคือชิคามาน เธอรู้ว่าคืนนี้ความลับทุกอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย ลาร่ากำโทรศัพท์แน่นมองชื่อ ชิคามาน บนหน้าจอที่สั่นอยู่ในมือ เสียงเรือแล่นกระแทกคลื่นดังสาดใส่ใบหน้าน้ำเค็มเข้าปากจนขม หัวใจเธอเต้นแรงมือสั่นจนแทบถือไม่ไหว เธอไม่กล้ารับสายแต่เสียงข้อความใหม่ดังขึ้นทันที เธอหนีไม่ได้รอกลาร่ากลับมาซะก่อนที่เด็กในท้องจะหายไปเหมือนคนอื่น ลาร่าชะงักความหนาวแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เธอปิดโทรศัพท์ทันทีขณะเรือโคลงไปท่ามกลางคลื่นแรง ชายชราที่ขับเรือหันมามองคุณหนีจากใครหรือ ลาร่ามองหน้าเขาไม่กล้าพูดความจริง แค่ต้องไปให้พ้นจากคนเลว เขาพยักหน้าเบาๆที่นี่ไม่ใช่เมืองของคนดีหรอกลูกสาว เรือแล่นไปตามแนวชายฝั่งจนเห็นแสงไฟจากหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ กลิ่นปลาสดและน้ำมันเครื่องลอยปะทะจมูก เสียงคลื่นซัดฝั่งกับเสียงโลหะกระทบกันดังเป็นจังหวะ เธอลงจากเรืออย่างระวังเท้าเปียกโคลนและทรายเหนียว ชายชราชี้ไปที่กระท่อมไม้หลังหนึ่งไปหาคนชื่อด็อกเตอร์ยูซุฟเขาอาจช่วยได้ ลาร่าพยักหน้ารีบเดินไปตามทางมืด ในกระท่อมมีไฟสลัวกลิ่นสมุนไพรแรงจนจมูกแสบ ชายร่างผอมในชุดกาวเก่ากำลังบดยาอยู่ เขาเงยหน้าขึ้น เธอคือคนที่ไอชาพูดถึงใช่ไหม ลาร่าพยักหน้าน้ำตาเริ่มคลอเธอตายแล้ว ชายคนนั้นนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนถอนหายใจยาว ฉันรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเขาไม่ปล่อยให้ใครพูดความจริงนานนัก เขาหยิบแฟ้มเอกสารเก่าๆออกจากลิ้นชัก นี่คือสิ่งที่พวกเขาซ่อนไว้ในโรงพยาบาลของชิคามาน ในแฟ้มมีภาพถ่ายเอกสารแพทย์หลายใบ รายชื่อหญิงต่างชาติหลายคนพร้อมบันทึกการตั้งครรภ์และสูญหายหลังคลอด ลาร่ามองหน้ากระดาษเหมือนโลกหมุนช้าลง ชื่อแรกในรายการคือลาร่าซานโตสชื่อของเธอเอง พวกเขาบันทึกไว้ก่อนเธอจะรู้ตัวเสียอีกดรยูซุฟพูดเสียงต่ำ เด็กที่เกิดจากผู้หญิงพวกนี้จะถูกนำไปตรวจพันธุกรรม แล้วจากนั้นล่ะลาร่าถามเสียงสั่น ชายคนนั้นหลบสายตา มีข่าวลือว่าเด็กถูกส่งออกไปนอกประเทศเพื่อขายให้เศรษฐีที่ต้องการทายาทเลือดดี ลาร่ารู้สึกเหมือนจะอาเจียนเธอกุมท้องแน่น ท่านชีคเขาทำทั้งหมดนี้เหรอ เขาคือคนสั่งการทุกอย่างแต่มีคนอยู่เบื้องหลังอีกทีหนึ่ง เสียงคลื่นข้างนอกแรงขึ้นจนกระท่อมสั่น ดรยูซุฟปิดแฟ้มแล้วมองหน้าเธอ เธอต้องหนีคืนนี้ ไปที่เขตอันมูราใกล้ชายแดนโอมาน ฉันจะติดต่อคนของฉันที่นั่น พวกเขาจะพาเธอออกนอกประเทศ เธอพยักหน้าช้าๆ มือยังสั่นไม่หยุด ทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นนอกกระท่อม แสงไฟสีขาวพุ่งส่องผ่านช่องไม้ ดรยูซุฟรีบปิดไฟในห้อง พวกมันมาแล้ว เสียงคนตะโกนเป็นภาษาอาหรับดังใกล้เข้ามา ลาร่าคว้าแฟ้มเอกสารแล้ววิ่งออกหลังบ้าน กลิ่นควันน้ำมันและฝุ่นทะเลทรายอบอวลในอากาศ เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดกระจกหน้าต่างแตกกระจาย เธอวิ่งสุดแรงเสียงรองเท้าทหารเหยียบกรวดดังไล่หลัง เธอพุ่งเข้าซ่อนในโกดังเรือเก่า ในมือเธอยังถือแฟ้มเอกสารแน่นจนกระดาษยับ เสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้เธอกลั้นหายใจจนหน้าแดง แสงไฟฉายกวาดไปทั่วพื้นไม้ผุ เธอค่อยๆถอยหลังจนเท้าเหยียบของบางอย่าง มันคือรองเท้าของดรยูซุฟที่เปื้อนเลือด ร่างของเขาถูกทิ้งไว้ตรงมุมโกดัง ลาร่าปิดปากกลั้นเสียงร้องมือสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลังหนีไปเธอก่อนที่พวกมันจะเจอเธอ เธอหันไปเห็นเด็กชายวัยราวสิบขวบในเสื้อยืดเก่าขาด เธอเป็นใคร ฉันชื่อฟาริดฉันเคยเห็นพวกเขาพาเด็กออกจากคลินิกนั้น ลาร่าจับแขนเขาเธอรู้ที่พวกเขาเอาเด็กไปไหม ฟาริดพยักหน้าไปที่ศูนย์การแพทย์ใต้ดินในเขตอันมูราพวกเขาเรียกที่นั่นว่าบ้านของทายาท ก่อนเธอจะถามต่อเสียงปืนดังขึ้นอีกนัด ฟาริดคว้ามือเธอแล้วพาวิ่งออกทางด้านหลังโกดัง ทั้งคู่พุ่งขึ้นรถบรรทุกเก่าที่จอดอยู่ฟาริดสตาร์ทรถด้วยมือสั่น ฉันขโมยมันมา พวกเราต้องรีบ รถกระชากออกจากชายฝั่งฝุ่นทรายฟุ้งกระจาย เธอมองกลับไปเห็นไฟจากรถ เอส ยู วี หลายคันกำลังตามมา เสียงไซเรนดังแว่วในความมืด ฟาริดเหยียบคันเร่งสุดแรงรถสั่นจนกล่องไม้ด้านหลังล้มกระแทก ลาร่ากอดแฟ้มแน่น เราจะไปถึงที่นั่นไหม ถ้าโชคดีเราอาจถึงก่อนพวกมัน เธอมองออกนอกหน้าต่างเห็นเงาเมืองดูไบอยู่ไกลลิบ แสงไฟระยิบระยับเหมือนเมืองในฝันที่กลายเป็นฝันร้าย ลมทะเลทรายพัดแรงเสียงเครื่องยนต์ดังสู้กับเสียงหัวใจเธอ ระหว่างทางฟาริดเล่าเรื่องที่เขาเห็น แม่ของฉันก็เป็นพยาบาลเหมือนเธอ เขาบอกให้ไปตรวจสุขภาพแล้วเธอก็ไม่กลับมาอีกเลย ลาร่ามองหน้าเด็กชายน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ฉันจะไม่ให้ใครเอาเด็กฉันไป ฟาริดพยักหน้า งั้นเราต้องเปิดโปงพวกมัน ไม่กี่ชั่วโมงต่อมารถเข้าใกล้แนวภูเขาเตี้ยๆที่ปกคลุมด้วยหมอก แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องผ่านทะเลทรายเป็นสีทองแดง เสียงลมพัดกรวดดังเสียดหู ฟาริดชี้ไปข้างหน้านั่นคืออันมูรา ลาร่ามองเห็นอาคารคอนกรีตสีเทาหลายหลังเรียงกันกลางหุบเขา มีรั้วลวดหนามสูง และป้อมยามตั้งอยู่ทุกมุม พวกเขาเรียกมันว่า โรงพยาบาลแต่จริงๆมันคือคุก เธอจับมือฟาริดแน่น เราต้องหาทางเข้าไป ฟาริดยิ้มจางๆ ฉันรู้ทางลับมีอุโมงค์หลังเนินทรายด้านตะวันตก ทั้งคู่จอดรถไว้หลังโขดหินแล้วเดินลัดผ่านกอหญ้าแห้ง กลิ่นสนิมและเหงื่อคละคลุ้งในอากาศ พวกเขาเจอประตูเหล็กบานเล็กซ่อนอยู่หลังกองไม้ ฟาริดใช้กุญแจเก่าที่ห้อยคอเปิดมันออก ภายในเป็นทางเดินแคบมืดและเย็นจนขนลุก เสียงหยดน้ำกระทบพื้นคอนกรีตดังเป็นจังหวะช้าๆ ลาร่าเดินตามแสงไฟจากโทรศัพท์ เธอได้ยินเสียงทานกล้องเบาๆลอยมาจากปลายทาง หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นทุกก้าว เมื่อถึงห้องสุดท้ายเธอผลักประตูออกเบาๆ ข้างในคือห้องแลบขนาดใหญ่เต็มไปด้วยเครื่องมือแพทย์และตู้เก็บเอกสาร มีตู้กระจกใสเรียงกันหลายตู้ข้างในคือทารกน้อยที่ยังอยู่ในตู้อบ ลาร่าตัวสั่นก้าวถอยหลังมือกุมปากกลั้นเสียงสะอื้น เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านในห้อง ฉันบอกแล้วว่าเธอหนีไม่พ้น เธอหันกลับไปเห็นชีคามานยืนอยู่ในชุดขาวสะอาด เขามีปืนในมือดวงตาเย็นเหมือนน้ำแข็ง ยินดีต้อนรับกลับบ้านลาร่า เขาเดินเข้ามาช้าๆพร้อมรอยยิ้มที่ทำให้เลือดในกายเธอเย็นเฉียบ เธออยากเห็นลูกใช่ไหมงั้นฉันจะพาไปดูสิ่งที่เธอสร้างขึ้นมา เขาชี้ไปที่ตู้กระจกอีกฝั่ง ข้างในมีทารกอีกคนที่มีผิวและดวงตาเหมือนเขาอย่างน่ากลัว นี่คือลูกของเธอและของฉัน ลาร่าชะงักเหมือนถูกฟ้า พาเธอกรีดร้องเสียงหลง ชีคามานยิ้มเยือกเย็น และอีกไม่นานเด็กคนนี้จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรของฉัน เสียงประตูเหล็กปิดดังสนั่นฟาริตะโกนจากด้านหลังหนีไปลาร่า เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้งความมืดกลืนทุกอย่างรอบตัวเธอทันที แสงไฟจากทะเลทรายสะท้อนผนังห้องพยาบาลจนสว่างวาบในยามเช้า มาราเบลยืนอยู่หน้ากระจกมือแต่หน้าท้องที่เริ่มนูนขึ้นเล็กน้อย เธอไม่ได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเพราะทุกอย่างเงียบเกินไป เธอจำเสียงชีคฮัมดานได้เสียงทุ้มเย็นที่เคยกระซิบใกล้หูว่าเขารักเธอ แต่ตอนนี้ทุกถ้อยคำกลับกลายเป็นคำสั่งและการข่มขู่ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากมุมห้องเสียงเรียกชื่อเธอด้วยสำเนียงแข็ง เตรียมตัวไว้ชายที่จะมาแต่งกับเธอกำลังเดินทางมา หัวใจของมาราเบลเหมือนถูกบีบจนแน่นจนแทบหายใจไม่ออก เธอมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นทะเลทรายสีทองทอดยาวไร้ที่สิ้นสุด เธอรู้ดีว่าที่นี่ไม่มีที่ให้หนีไม่มีใครจะช่วยเธอได้ อาเมดเดินเข้ามาในห้องโดยไม่เคาะประตู ชายหนุ่มฟิลิปปินส์ที่ถูกบังคับให้มาแต่งงานกับเธอ เขามองเธอด้วยสายตาอ่อนโยนแต่แฝงความกลัวลึกๆ ฉันไม่ได้อยากทำแบบนี้ เขาพูดเสียงสั่น มาราเบลพยักหน้าน้ำตาคลอแต่ไม่พูดอะไร เธอรู้ว่าเขาเองก็เป็นเหยื่อเหมือนกัน ชีคฮัมดานต้องการทำให้ทุกอย่างดูบริสุทธิ์ เพื่อปกปิดรอยแผลจากความสัมพันธ์ต้องห้ามของเขา กลิ่นน้ำหอมราคาแพงยังคงลอยอยู่ในอากาศ มันเป็นกลิ่นเดียวกับที่ชีคเคยใช้ในคืนแรกที่พาเธอมาที่วัง เธอจำได้แม่นยำราวกับกลิ่นนั้นฝังอยู่ในความทรงจำ อาเมดเปิดประตูเชิญเธอออกไป รถลีมูซีนสีดำรออยู่หน้าประตูทางออก มีคนคุมสองคนแต่งสูทดำยืนเฝ้าอยู่ แสงแดดแผดเผาผิวจนร้อนแสบแต่ภายในใจของเธอยิ่งร้อนกว่า ในรถเงียบสนิทมีเพียงเสียงเครื่องยนต์ที่ดังต่ำ มาราเบนมองออกไปเห็นทะเลทรายเปลี่ยนเป็นตึกระฟ้าเมื่อเข้าสู่ตัวเมืองดูไบ ป้ายร้านทองระยิบระยับจนแสบตา ผู้คนเดินผ่านไปมาโดยไม่รู้ว่าผู้หญิงในรถคันนี้กำลังถูกขายเหมือนสินค้า เธอคิดถึงบ้านที่มะนิลาคิดถึงเสียงหัวเราะของแม่ เธออยากกรีดร้องแต่รู้ว่าทุกเสียงจะถูกกลืนหายไปในความร้อนของเมืองนี้ เมื่อถึงโรงแรมระดับห้าดาว พรมสีแดงทอดยาวถึงประตูห้องจัดเลี้ยง ทุกอย่างหรูหราเกินจริงราวกับงานแต่งในฝันของใครสักคน แต่ไม่ใช่ของเธอ เสียงดนตรีอาหรับดังเบาๆแทรกเข้ามาในหู แขกทุกคนคือคนของชีค ชายแก่ในชุดขาวเดินเข้ามาถือเอกสารแต่งงานในมือ ลงชื่อซะเสียงเย็นเฉียบดังขึ้นจากด้านหลัง มาราเบลหันไปเห็นชีคฮัมดานยืนอยู่ในชุดคลุมสีดำทอง สายตาเขาเฉียบคมแต่เต็มไปด้วยความแค้น มือของเธอสั่นแต่ก็ต้องเซ็นชื่อบนกระดาษ เสียงปากกากดลงบนแผ่นเอกสารเหมือนเสียงประทับตราชะตาชีวิต อาเมดมองเธอน้ำตาคลอเหมือนกัน หลังจากพิธีจบลงเธอถูกพาไปยังคฤหาสน์กลางเมือง ห้องหรูหรามีผ้าม่านหนาทึบกลิ่นกำยานแรงจนคลุ้ง ชีคฮัมดานเข้ามาโดยไม่เคาะประตู เธอเป็นของฉันเสมอจำไว้มาราเบล เสียงเขาแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยอำนาจที่ทำให้เธอสั่นสะท้าน มาราเบลพยายามพูดบางอย่างแต่ถูกเขาจับแขนแน่น อย่าคิดหนีอีกฉันรู้ทุกที่ที่เธอจะไป เธอรู้สึกถึงเหงื่อที่ซึมออกมาตามฝ่ามือ ในห้องนั้นมีกล้องวงจรปิดซ่อนอยู่หลายจุด เธอเห็นไฟสีแดงกระพริบเล็กน้อยตรงมุมเพดาน มันทำให้เธอเข้าใจว่าทุกการเคลื่อนไหวของเธออยู่ในสายตาเขาเสมอ คืนนั้นเธอได้ยินเสียงรถขับออกจากคฤหาสน์ เธอแอบเปิดหน้าต่างเห็นอาเมดถูกชายสองคนลากขึ้นรถ เธอตะโกนเรียกแต่ไม่มีเสียงหลุดออกมา หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก รถคันนั้นแล่นออกไปทางถนนสายที่มุ่งสู่ทะเลทราย มาราเบลรู้ทันทีว่าเขาจะไม่กลับมาอีก เช้าวันต่อมามีซองเอกสารถูกสอดเข้ามาใต้ประตู เธอเปิดดูข้างในเป็นรูปภาพอาเมดนอนนิ่งอยู่กลางผืนทราย รอยเลือดคล้ำแห้งติดอยู่ที่ข้างศีรษะ ข้างรูปมีเพียงข้อความสั้นๆ เขียนด้วยลายมือของชีค อย่าทำให้ฉันต้องลงมืออีก มือของเธอสั่นจนกระดาษหล่นพื้น เสียงหัวเราะของชีคยังดังก้องอยู่ในหัวเธอ มาราเบลรู้ว่าเธอไม่สามารถอยู่เฉยได้อีก เธอตัดสินใจซ่อนโทรศัพท์เครื่องเล็กไว้ใต้เตียง ในคืนนั้นเธอใช้มันติดต่อพยาบาลเพื่อนเก่าที่ทำงานที่โรงพยาบาลเอกชน เสียงเพื่อนในสายเต็มไปด้วยความตกใจ มาราเบลเขาเฝ้าเธออยู่ทุกที่น่าระวังตัวด้วย เธอตอบเพียงเบาๆ ฉันต้องหนีไปก่อนที่ลูกจะเกิด แสงไฟจากคฤหาสน์ดับลงชั่วคราว เมื่อระบบไฟลัดวงจร เธอถือโอกาสนั้นเปิดประตูหนีออกมา ลมทะเลทรายตีหน้าแรงกลิ่นฝุ่นแห้งลอยอบอวน เท้าของเธอเปื้อนทรายขณะที่วิ่งไปตามถนนมืด แต่ก่อนจะถึงรั้วด้านนอกเสียงไซเรนดังขึ้น รถของชีคแล่นเข้ามาด้วยความเร็วสูง ไฟหน้ารถสาดแสงขาวจ้าเข้าตาเธอ มาราเบลกลับเข้ามาเดี๋ยวนี้ เสียงเขาตะโกนดังราวกับฟ้าผ่า เธอหยุดชะงักน้ำตาไหลพราก แต่ในเสี้ยววินาทีนั้นเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งครั้ง กระจกหน้ารถแตกกระจายเธอหันไปเห็นชายในชุดดำอีกคนถือปืน ไม่ใช่คนของชีคแต่เป็นชายลึกลับที่เธอไม่รู้จัก เขาตะโกนหนีไปเร็วก่อนพวกมันมาเพิ่ม มาราเบลวิ่งสุดแรงเธอไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร เสียงปืนดังไล่หลังเป็นระยะ เธอวิ่งไปจนถึงถนนใหญ่ที่มีแสงไฟส่อง รถแท็กซี่จอดอยู่คันหนึ่งคนขับเป็นหญิงสูงวัยที่มองเธอด้วยสายตาเข้าใจ ขึ้นมาเร็วฉันรู้ว่าเธอคือใคร มาราเบลขึ้นรถอย่างไม่ลังเล รถแล่นฝ่าความมืดออกจากเมือง หญิงคนขับยื่นซองเล็กๆให้เธอ ข้างในมีพาสปอร์ตใหม่และตั๋วเครื่องบิน มีคนฝากสิ่งนี้ให้เธอจากก่อนอาเมดหายตัว มาราเบลน้ำตาไหลเมื่อเห็นชื่อบนเอกสาร ชื่อปลอมแต่ภาพในพาสปอร์ตคือเธอจริงๆ เธอรู้ว่าอาเมดเตรียมทางหนีให้ไว้ก่อนตาย หญิงคนขับบอกเบาๆ ที่สนามบินมีคนรอรับเธออยู่เขารู้ความจริงทั้งหมด มาราเบลหันกลับไปมองเมืองดูไบที่ไกลออกไป แสงไฟของมันสวยงามแต่แฝงความมืดมหาศาล เธอกุมหน้าท้องไว้แน่นรู้ว่าชีวิตในนั้นคือความลับที่ชีคต้องการปิดตาย เสียงโทรศัพท์ในรถดังขึ้นอีกครั้ง หญิงคนขับหยิบขึ้นมาดูแล้วหันมาสบตาเธอ พวกมันรู้แล้วว่าเธอยังไม่ตาย มาราเบลรู้ว่าการหลบหนีครั้งนี้ยังไม่จบ และในเงามืดที่ไกลออกไปอาจมีใครบางคนกำลังตามรอยเธออยู่ แสงแรกของเช้าวันใหม่เริ่มส่องขอบฟ้า มาราเบลหลับตาสูดลมหายใจเข้าลึก เธอไม่รู้ว่าปลายทางจะพาไปที่ใด แต่เสียงในหัวบอกว่าความลับของชีคยังไม่ถูกเปิดเผยทั้งหมด และเมื่อถึงวันนั้นโลกทั้งใบจะได้รู้ว่าใครกันแน่ที่ถูกหลอกมาตลอด